นี่นาย นายนั่นแหละ มานี่หน่อย
ครับครับ
อืม อ่ะยืนเบ้ออยู่ทำไม เช็ดสิ ไม่เห็นเรื่องไงรองเท้าฉันเปื้อนอ่ะ อ่ะ อืม
แต่ผมไม่มีผ้าครับคุณ คุณจะให้ผมเอาอะไรเช็ดครับ
เฮ้ย เอ้า เช็ดสิ นายคงเป็นคนงานใหม่สินะ ฉันไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย ถ้าอยากทำงานที่นี่เนี่ย ต้องรู้จักว่าอะไรควรทำ ไม่ควรทำ อย่างฉันบอกให้เช็ดรองเท้า นายก็ต้องเช็ดรองเท้า อ่ะ อีกข้างด้วย <laughs> อยากทำงานที่นี่นานๆเนี่ย ก็ต้องรู้จักนะ ว่าใครใหญ่สุดที่นี่ เป็นแค่พนักงานระดับล่าง ถ้าขัดใจฉันเนี่ย ระวังจะโดนไล่ออกไม่รู้ตัว นี่ คนงานกระจอกกระจอกแบบนายเนี่ย รู้ไหมว่าถ้าเกิดพนักงานที่นี่ขัดใจฉัน หรือว่าต่อต้านฉันแม้แต่นิดเดียวแล้วก็ ฉันไล่ออกอย่างเดียว เพราะที่เนี่ยฉันใหญ่ที่สุด ฉันมีสิทธิ์ในการตัดสินใจทุกอย่าง ถ้าอยากอยู่เป็นอยู่นานเนี่ย ก็ต้องรู้จัก เอาอกเอาใจฉัน เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดี อ้าว คุณไป สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณอัน ฉันนึกว่าอยู่ไหน
อ่ะ แล้วท่านประธานโจล่ะคะ เห็นบอกว่าจะเข้ามาไซต์งานพร้อมกับคุณไป แต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่เห็นเลยนะคะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะกำลังเดินตามหาอยู่เนี่ยแหละค่ะ อ้าว
อ๋อ สงสัยท่านประธานโจคงจะชมโครงการอยู่มั้งคะ เอาเน่แก ถ้าเช็ดรองเท้าฉันเสร็จแล้วเนี่ย ก็กลับไปทำงานแบกหินแบกปูนของแกต่อได้แหละ
เออไปทำงานแบกหินแบกปูนไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะ คนงานใหม่ ถ้าคุณไปไม่ให้ทำงาน แล้วจะให้มายืนฟังเราคุยงานกันเนี่ยนะคะ ฉันไม่ร่วมวงสนทนากับคนงานกระจอกกระจอกแบบนี้หรอกค่ะ เหม็นกลิ่นเหงื่อ เป็นแค่พนักงานระดับล่าง ต่ำๆแบบเนี้ย ต้องอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างเท่านั้น จะให้มายืนอยู่กับเราด้วยเนี่ย ฉันไม่เอาหรอกนะคะ เหม็น นี่แก มองหน้าฉันทำไม แกมีปัญหากับฉันเหรอ หรือว่าฉันพูดแทงใจดำคนงานกระจอกกระจอกแบบแกล่ะฮะ
คุณอันคะ ค่อยๆพูดกันก็ได้ค่ะ
ค่อยๆพูดอย่างนั้นเหรอคะคุณไป จะให้ฉันค่อยๆพูดกับคนอย่างมันเนี่ยนะคะ คุณไปก็ดูสภาพมันสิคะ ฉันว่าให้มันกลับไปทำงานแบกหินแบกปูนแบกอิฐของมันต่อเถอะค่ะ อย่าให้มาอยู่ใกล้เราเลย
ก็จะให้ไปทำงานอะไรล่ะคะ นี่คือคุณโจประธานบริษัทค่ะ
อะฮะฮะอันนี่คือ คุณโจ ประธานบริษัทเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณอันยังจะให้คุณโจไปแบกหินแบกอิฐแบกปูนอีกไหมล่ะคะ
สวัสดีครับคุณอัน ผมโจนะครับ เจ้าของโครงการนี้
สวัสดีค่ะคุณโจ
คุณไปครับ ฝากคุณไปไปดูเขตก่อสร้างที่ตึกบีให้หน่อยนะครับ พอดีวันนี้จะมีลูกค้าเข้ามาดูหน้างาน เดี๋ยวผมจะรีบตามไปนะครับ
ค่ะท่านประธาน
อ่ะคุณโจคะ คือฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องเมื่อกี้มันเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ
คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอก แต่คุณหัดรู้จักที่ต่ำที่สูงบ้างนะครับ ไม่ว่าจะใช้ใครสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้
ค่ะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ ให้อภัยฉันเถอะนะคะ แล้วทำไมคุณโจถึงแต่งตัวแบบนี้ล่ะคะ
ก็เพราะว่าผมเห็นว่าโครงการนี้ คนงานลาออกบ่อย งานก็ไม่คืบหน้า แถมโครงการก็ยังขายไม่ออกอีก ผมอยากรู้สาเหตุ ก็เลยลองลงมาตรวจดูอะไรสักอย่าง แต่ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาก้าวแรก ผมก็รู้สาเหตุ ว่าทำไมคนงานถึงลาออก และโครงการไม่คืบหน้าสักที ก็เพราะว่าคนงานมัวแต่เอาเวลาไปเลียแข้งเลียขาหัวหน้าแบบคุณ
คุณโจใจเย็นๆก่อนนะคะ คือฉันก็แค่ตักเตือนแล้วก็เรียกคนงานเข้ามาคุยงาน เพื่อแนะแนวทางเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเลยนะคะ
งั้นเหรอครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นคุณทำมันคือการดูถูกข่มเหง และไม่ให้เกียรติลูกน้อง ผมเข้ามาดูงานในวันนี้ มันชัดเจนมากเลยครับ ผมขอบอกอะไรคุณไว้นะครับ การเป็นหัวหน้าที่ดี หรือได้รับการยกย่องจากคนอื่น ไม่จำเป็นต้องกดขี่ข่มเหง หรือกดหัวลูกน้องให้ต่ำลง เพื่อที่จะแสดงความเป็นใหญ่ของตัวเอง คนจะเจ๋งมันเจ๋งที่การกระทำไม่ใช่ไปโชว์ว่าตัวเองเจ๋งกว่าคนอื่น ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไร หรือตำแหน่งไหน แต่คุณก็ไม่ควรทำพฤติกรรมมักง่าย ใช้คนโน้นคนนี้ไปทั่ว คนงานเขาก็มีงานเหมือนกัน เขามาทำงานเหมือนกับเรา แค่บทบาทหน้าที่ของเรากับหัวหน้ามันแตกต่างกันก็เท่านั้น ทั้งคุณและเขาต่างก็มาทำงานหาเงินกันทั้งคู่ ถ้าคุณให้เขาไปทำงานอื่นๆตามใจคุณ งานที่เขาทำอยู่ก็จะล่าช้า งานไม่เสร็จตามเป้า ผมว่าคุณคงไม่เหมาะกับการเป็นหัวหน้าคุมคนงานที่นี่หรอกครับ
คุณโจคะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ฉันขอร้องละค่ะ
แล้วถ้าผมขอร้องให้คุณไม่ทำแบบนั้นล่ะครับ
ได้ได้ได้ค่ะ คุณให้โอกาสฉันเถอะนะคะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ
ก็ดีครับ แต่ผมว่ามันสายเกินไปแล้ว เชิญคุณเก็บข้าวของออกจากบริษัทผมได้แล้วครับ
แต่คุณโจคะ
บริษัทของผมไม่ต้อนรับคนอวดเบ่งแบบคุณ เชิญ